สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับวันวิสาแสงทองนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของสยามนิสสันอุบลราชธานี เดี๋ยววันนี้นะคะ เจนจะพาคุณลูกค้ามาชมรถนิสสันนาวาร่า มาชมกันต่อนะคะสำหรับคันนี้สีแดงเป็นรุ่น PRO-2X มาพร้อมไฟหน้า LED Daytime Running Light ไฟตัดหมอก LED กระจังหน้าสีดำ โลโก้สีแดงดำ และที่สำคัญรุ่นนี้มีกล้อง 4 ตัว ความปลอดภัยจัดเต็มกันไปเลย มาพร้อมกับคิ้วล้อและไฟทับทิมสีส้ม ล้อสีดำขนาด 17 นิ้ว โลโก้สีดำแดง กระจกบานหน้าเป็นแบบ acoustic glass ลดเสียงสะท้อนเข้าสู่ห้องโดยสาร รวมไปถึงคู่หน้าเช่นเดียวกัน กระจกเป็นสีดำ ราวหลังคาเป็นสีดำ บันไดข้างสีดำ และที่สำคัญมือจับสีดำ โลโก้สีดำแดง ตัวหนังสือนาวาร่า กันชนท้ายสีดำแดง มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุด ฝาท้าย soft แรงน้ำหนักเบา ผู้หญิงก็เปิดได้สำหรับรางเลื่อนเราติดตั้งให้สำหรับลูกค้าเหมาะแก่การบรรทุกของ ระบบความปลอดภัย VDC ควบคุมช่วงล่างได้ดียิ่งขึ้น ความปลอดภัยภายในห้องโดยสาร ถุงลมนิรภัย PRO-2X 7 จุดสำหรับเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้ ผู้หญิงก็ขับง่ายๆ สบายๆ เบาะเป็นแบบ Zero Gravity ลดอาการเมื่อยล้าในขณะคุณลูกค้าขับเดินทางไกล กระจกเป็นสีชาให้ความลงตัวและสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ราคา PRO-2X คันนี้อยู่ที่ 999,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 รับรถเพียง 39,000 บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจกระบะนิสสันก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามที่นิสสัน D Auto Group ทุกสาขาได้เลยค่ะ